นี่คือการเล่น เก้าสิบเก้า คืนที่เจ๋งที่สุดที่เคยมีมา เราได้ทำการสร้างกำแพงจากต้นไม้ นอกจากมันจะป้องกันได้ระดับหนึ่งแล้ว มันยังสวยอีกด้วย ไปบุกฐานทัพของคนป่าบ้าเลือด และช่วยเด็กที่หายตัวไปจนครบทุกคน และในรอบนี้เราได้พา เอฟ ซี มาถึง สอง คน หนึ่งในนั้นเนี่ยมีหมอด้วย ซึ่งเป็นตัวละครสำคัญมากๆในวันนี้เลย แล้วถ้าใครที่อยากเล่นกับพวกเรานะคะ ให้กดไลค์คลิปนี้กับ Subscribe ไว้ด้วยนะคะ กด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 คืนแรกเราเริ่มจากการเผาไม้เพื่อเป็นการเปิดแมปให้กว้างที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เลยนะคะ ซึ่งในคืนแรกก็จะยังไม่มีอะไรมาก เพราะว่ากวางเนี่ยจะไม่ทำอะไรเราในคืนแรกนะคะ จริงๆวันที่เราเล่นเนี่ยเป็นวันที่มันจะมีอัปเดต biome ใหม่ด้วยนะ แต่เสียดายจริงๆ อยู่ไม่ถึง ซึ่งตอนที่เราเล่นคลิปนี้เนี่ยเราเปิด space อยู่ใน Discord แป้งบอยนะคะ ใครที่อยากมาดูสามารถกดเข้าร่วมได้ที่ใต้ลิงก์เลยนะ วันนี้จะลองไปถึงคืนที่ เก้าสิบเก้า ให้ได้ ใครใครเดินใครเดินค้าง <laughs> พี่ชายเดินกลางอากาศเดี๋ยวต้องทำที่เก็บไม้ด้วย แจ๋วแจ๋วแจ๋วอุ้ยเขาแบกจริง เรายังไม่ต้องทำอะไรเลยนี่เขามีคนแบกเราไปปลูกกันเอ้ยเอาเขาปลูกเป็นอย่างนี้เหรออ๋อเขาปลูกกันข้างนอกอย่างนี้เลยกันรอบๆหนึ่งใน เอฟ ซี เนี่ยได้แนะนำให้เรานะคะปลูกต้นไม้รอบๆบ้าน เพื่อเป็นการสร้างกำแพง เฮ้ยฉลาดจะจัดเกิดมาเพิ่งรู้มาทำอย่างนี้ด้วยเฮ้ยเท้าไก่เอ้ยไม่ใช่เท้าไก่เลยเท้ากระต่ายเอ้ยชนพ่อค้าล่วง
เอากระต่ายใช่ไหมขอไปตัดแกะก่อนเอ้ยใช่ตัดกระต่ายเอ้ย
ตัดแก
ตีกระต่ายดิเออ
อย่าเพิ่งไปพี่ชาย พี่ชายเอาของนี้ไปก่อน เอาถุงมา หมาป่าไปไหนมาเลยหมาป่ามาเลย
ช่วยเด็กคนแรกก่อนดีกว่าอยากเป็นคนดีแล้วโอ๊ยเจ็บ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 
ผิวหมา
เจ็บ
ทุกอย่างกำลังเป็นไปได้ราบรื่น จนกระทั่ง วิววิววิอืมอืม อย่านะ อย่าหมอ
อุ้ยได้
หมอช่วยด้วย
โอ้
หมอ เราแพ้หมา สงสัยสเต็ปของเรายังไม่ดีพอ หมอ หมอไม่ขวานนะหมอเอ้ยตื่นแล้วขอบคุณมากหมออันนี้อีหมาเวนเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วคืนนี้
เอาตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้ว
คืนนี้กวางจะออกมา
เฮ้ยเฮ้ยเย้ เย้ตอนนี้ไปละสองวันคนที่สองอยู่ฝั่งนู้นอีกแปดร้อยเมตร
อุ้ยต้นไม้โตแล้วสวยจัด นี่สินะทริคของการนี่ อุ้ยให้เหรออุ้ยขอบคุณค่ะ พอมีคนเก่งๆมาแล้วมันสนุกว่ะ
เรารู้เป็นภาระให้เขาได้อะ
จริง รู้สึกว่าเอ้ยทำตัวโง่ๆฉันก็มีคนชุบ ต้นไม้เปลี่ยนเป็นปลูกข้างนอกแทนนะ ข้างในมันจะได้กว้างๆ
ว้ายที่นี่คือที่ไหนเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยทำไมทำไมคนเหล่านี้มีปืนกับมีหอก
<laughs> ทำไมคนเหล่านี้
เฮ้ยเพิ่งเห็นว่ามีคนซื้อไอดีไก่ห้าร้อยเพชรไปด้วย
อุ้ยขอบคุณค่ะ อุ้ย
โอ้ยขอบคุณมากครับไม่รู้เพราะให้มา
ขอบคุณเลขาค่ะที่ที่อัปเดตร้านค้าให้ค่ะเลขา ให้เสื้อเหรอคุณหมอ ขอบคุณนะคะ คุณหมอ อุ้ยขอบคุณค่ะ นี่นะคะ เสื้อลายปันปันชอบเช้าวันนี้ค่ะ เรายังคงปฏิบัติการเดิมต่อไปเรื่อยๆ คือการสร้างกำแพงต้นไม้ ตัดไม้เพิ่ม อุ้ยมันสวยอะพอเอาไม้มาเรียงๆเป็นบ้านอะเอ้ย
พี่
ฟุกมันต้องมีคนแบกว่ะดูดิ
<chuckles>
พี่รู้วิธีแล้วฟุก
อืมจริง
ปลูกต้นไม้รอบๆบ้านอะกันได้โคตรดีเลย
ใช่ฟุกเล่นไปแล้ว ห้าร้อย วัน
จริงนี่จริงจังปะ
ไม่จริง ไม่เกินสิบวัน
มา โอ้ยไม้
กูเอาคาร์ดไอ้นี่มาไอ้นี่แล้วอ่ะของไก่ตันอ่ะ
เออ
แม่งก็ไม่รอด
<laughs>
ฟุกจะพูดงี้ฟุกต้องพูดว่าแบบซื้อไอดีไก่ตันจากพี่แป้งแล้วแบบชีวิตดีขึ้น
อุ้ยถ้าเหมือนทำบ้านเลยตอนเนี้ย <laughs>
ตอนนี้เจอเด็กแล้วแต่ว่าต้องไปฆ่าหมาป่าอีกห้าตัวกลางคืนจะมาแล้วเหรอ
เปล่าแค่แบบว่าคืนนี้จะมีคนบุกคนป่าบุกมา อุ้ยคุณหมอตาย
อ้าว หมอหมอ
ชิบหายแล้วเออแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว มีคนกำลังมา
ต่อให้หมดสวนอะมาเหอะโหมาทั้งกวางทั้งคนเลยเวรกรรม
ไป
ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า
เชื้อเพลิงชั้นดี
โอเคเดี๋ยวเอาไม้มาเผาก่อนนะพอดีต้องการไม้มาทำไอ้นี่กำแพง
ว้าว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 อือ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 โอเค เกือบไปแล้วเฮ้อเกือบตาย ของเขาหมีรวมถึงตายกูโดนหมาตัวเดียวกัดกูก็ตายแล้วกูบอกเลย
รีบพลิกพลิก เออ
ในรอบนี้เรามีคนเก่งมาช่วยแบกทำให้เกมเนี่ยราบรื่นไปไวมากๆเลย วันที่แปดเนี่ยของเริ่มจะฟูลแล้วนะคะ ยังไม่ทันทำอะไรเลยอะตัดไม้ทั้งเกมอะ <laughs> ว้าวโอ้โหอุ้ย
แม่ง
map map เต็มแล้วเพิ่งเคยเพิ่งเคยเห็นว่า
โห
map มันเต็มอย่างนี้โคตรฟูจะจัด
โหเพิ่งเคย โหโคตรเร็ว
อีกหนึ่งชั่วโมงมันอัปเดตนะ
มันอัปเดตอะไรอะ
เพิ่มเสือดาวเข้ามา
<laughs> ชื่อมันดูโง่ใช่ไหมเอ้ยเอ้ยเราเราไปตีเราไปเราไปตีเราไปตี
ฮาว่ะแองแอบลักลอบของ <laughs> แม่งวันที่สิบเรากำลังเดินเล่นสำรวจหาของอยู่ในป่าและเราก็บังเอิญไปเจอกับสิ่งสิ่งหนึ่งที่มันแรมากๆ
หาไม่ไม่ใน Discord ดิ
ว้าวกูได้ขวานแดงมาแล้วซึ่งตอนนี้เราสามารถตัดต้นไม้ต้นใหญ่ได้แล้วทำให้การสร้างกำแพงของเราเนี่ยเป็นไปอย่างรวดเร็วมากขึ้น
ถ้าพี่ตัดต้นไม้อันนี้ออก มันจะมีฤาษีออกมา
<laughs> จริงวะ
โหเพิ่งเห็นต้นไม้
เป็นไงสร้างบ้านไง เอ้า
อ้าว
หมอตาย
หมอ
กินพริกไปหาหมอแป๊บ อุ้ยหมอไปไกลเอง อ้ากับดัก ช่วยด้วยช่วยกูด้วยกูโดนกับดัก
อยู่ไหนอะ
หายละหายละก็ตกใจหมดเลยโดนดึงขึ้นอากาศโอเค
มีบางสิ่งบางอย่างจะมาในคืนนี้จนกระทั่งปัจจุบันกูก็ยัง
กูนี่แหละ
<laughs> จัดกูนี่แหละ เอ้าหมายว่าโอ้อืมอืมอุ้ยตีไม่ได้ตีไม่ได้เฮ้ยมันเจ็บนะเฮ้ยไม่ไหวแล้วไหนมานี่อืมโอเคตายหนึ่ง
เฮ้ยตกใจหมาเฮ้ย
อะไรหมา
จะตายจะตายเข้าไม่ได้อีกแม่
<laughs> โง่จริงๆ top สิบการตายที่โง่สุดตายหน้าบ้านข้อดีของการที่เราพาคุณหมอมาเนี่ยเวลาที่เพื่อนๆตายนะคะเราสามารถชุบได้ทันทีเลยเพราะว่าหมอเนี่ยเขาจะมีอุปกรณ์ติดตัวก็คือผ้าพันแผลนั่นเองแถมชุบไวมากๆด้วยนี่ถ้าตานี้ไม่มีหมอมาเนี่ยบอกเลยว่าคงตายตั้งแต่สิบวันแรกแน่นอนซึ่งใครที่อยากมีคลาสดีๆแบบนี้นะคะสามารถที่จะเติม ไอ ดี ไก่เพชรได้ที่ปันปันช็อปนั่นเองนะคะมีบริการขาย ไอ ดี เพชร เก้าสิบเก้า คืนเริ่มต้น สี่สิบเก้า บาทแล้วก็มีสัตว์เลี้ยง Grow a Garden ด้วยนะคะลิงก์ใต้คลิปเลยนะ
อุ้ยโอเคเดี๋ยวชุดเกราะเหล็กเจ๋ง
ว้าวเจ๋วเจ๋วเจ๋วเป็นการมาที่คุ้มค่าอุ้ยโอ้โห
เก็บป้องกันเก็บป้องกันเก็บป้องกันการป้องกัน
ว้าวไปดีกว่าไม่อยู่แล้ว <gasps>
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกัน
ไปสินกมึงไปสินก ไม่
พี่แป้งเป็นอะไร
กินพริก กินพริกกูกินพริกแล้วกูวิ่งเลยกูวิ่งเลยกูรอแล้ว อุ้ยโดนโดนคู่โดนมาป่าอุ้ยพริก เอ็ม วี พี จะจัด อุ้ยนั่งเก้าอี้ <laughs> ซึ่งตอนนี้เราสามารถตัดต้นไม้ต้นใหญ่ได้แล้วทำให้การสร้างกำแพงของเราเนี่ยเป็นไปอย่างรวดเร็วมากขึ้น
คนที่สามอยู่เฉียงตรงนี้อยู่ฝั่งทิศเหนือพี่แป้ง
ไปพร้อมแล้วกล้องอยู่ไหน
ฝั่งทิศเหนือเลย
เคจ่ายเดี๋ยวตามไป
ฆ่าหมีสองตัว
ระวังกล้องหมีแรงหมีมันแรงหมีมันแรง
อุ้ยจะตายจะตายอู้ โอ
อ้าวโง้่หมีมันแรงไงล่ะมันคงเข้าในถังขยะไม่ได้หรอก แม่มึงวิบ้านอย่างวิบ้านสวยเฮ้ยวันที่สามสิบแล้วเอาว่ะ
อาลี ทุกคนครับบุกไปทางทิศเหนือกัน
ทิศเหนือใช่ไหม <laughs> ไม่มีใครมา <laughs> เอ้าเขามาสู้กันแล้วนี่กล้องเรามาช้ากว่าเขาอีก
อ้าวเหรอ
นี่เขายิงปืนอยู่นี่กูลาดหมีกูลาดหมีนี่หมีต้องเป็นของกูนี่หมีกูกุญแจมายึด
สองตัว เก่งมาก
<laughs> มาคนสุดท้ายกูเป็นตำรวจและเราก็ช่วยเด็กไม่ได้อีกคนอีกเด็กแค่คนเดียวก็ได้แล้วเฮ้ยกล้องออกมาข้างนอกเนี่ยมึงเห็นกระท่อมนี่ปะ <laughs> ย้อนวาน <laughs> ไรฟุตว้า หมามันมากัดได้ยังไง
อ้าวพี่แป้ง
มันบ้าคลั่งไปดีกว่ากูรู้สึกว่ากูเหมือนกูจะตาย
มึงโดนมึงโดนกวางไล่มึงรู้ตัวป่ะ
<laughs> หมีกับหมามาหมด พี่หมาโดนกวางไล่พี่หมากินพริกกินพริกกินพริก โอเคกินพริกแล้ววิ่ง <laughs> กินพริก
เพิ่มอีกหกวันโอ้โห
เร็วเข้า yes สวยใช่แบบติดติดอยู่ข้างหลังเลยเมื่อกี้เฮ้ยพริกติดหนังหมาไม่ใครอยากกินเปล่า
กลุ่มลึกลับกำลังมุ่งหน้ามาเถอะไม่กลัวหรอกของแค่นี้เดี๋ยวดูแลเองหมอหมอไม่ประจันบานอยู่ข้างบนเห็นปะ
<laughs> โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้ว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 
มันมาเยอะขึ้นจริงว่ะรอบเนี้ยอืมแล้วไงอ่ะแล้วไงนี่
ยิงหงอยิงหงอยิงหงอมีดีแค่นี้หรอหื
นี่ นี่ไงนี่ไงเอ๊ะเอา
เอ้าตายเอ้า
<laughs> ไม่มีดีแค่นี้หรอมีดีแค่นี้หรอ
เอ้า
เอ้ย
เอาช่วยแล้วเหรอ
เฮ้ยจากไหนมาวะ
ไปตอนไหนอะ
สวยจัด
ตอนนี้มันขึ้นเจ็ดวันตอนนี้เราช่วยได้หมดทุกคนแล้ววู้ฮู้
แจ๋ว ไปช่วยเด็กกับพี่หมามาอ๋อพี่หมาไปช่วยเด็กมาเหรอ
ไปช่วยเด็กกับพี่หมาอ๋อ
เธอไปช่วยเด็กมาเหรอ
ไม่นะ
อ้าว <laughs> อ๋อแมว <laughs> เฮ้ยห้าสิบวันแล้วโอ้ ได้รางวัลสองไดมอนด์เลยเจอเด็กครบทุกคนเลยครั้งแรกครั้งแรกเฮ้ยเดี๋ยวมันก็จะร้อยวันแล้วอีกไม่นานเด็กๆพี่อยากไปไอฐานทัพอีนั่นน่ะพาไปหน่อยสิ <laughs> ไม่หันมามองจะน่ากลัวเลยคืนวันที่หกสิบสอง
ไปดิมา
เอฟ ซี ของเราคนนึงได้ชวนเราทำการไปบุกที่ปราสาทเพชรของพวกคนป่าบอกเลยว่าภารกิจนี้ไม่ง่ายเลยเพราะว่าในปราสาทแห่งนี้มีคนป่าเยอะมากและอันตรายมากๆแต่ดีนะที่ว่าหมอมีปืน <laughs> แม่งยิงหันหลังยิงด้วยแม่งโหดจัดอุ้ยนี่ไงมึงนี่นี่แน่หมดตี้ตัวตัวขวานพี่ยิงโอเคเปิดประตูมา มีตัวอะไรไหมอุ้ยโอ้โห ว้าวว้าวตัวปืนตัวปืนนี่ให้เขาใช้หลักการหันหลังยิงนี่ยิงด้านข้างคมจะจัด อืมสวยหมดยังดูข้างดูข้างนี่อุ้ยมีมีมี
ไปเลย
สวยอุ้ยหิมะว้าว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 โอ้ว้าว
อื้อหือ ว้าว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 เก็บนี่
ฉันจะไม่เป็นภาระฉันจะไม่เป็นภาระฉันจะไม่เป็นภาระขอเก็บตังค์ก่อนโอเค
หรือ <chuckles> เริ่มเริ่มละเริ่มเป็นภาระละ
กินข้าวกินข้าวกินข้าว
อ๋อมึงนี่เอง
ว้าย แย่แล้ว เดินวนเดินวนโอเคฮิวตัวเองก่อนโอเคโอ้โหตรงนี้แบบเยอะจัดจัดหันหลังหันหลังว้า <laughs> เราตายแล้วตายเล่าต้องให้หมอคอยชุบกูนี่มันไร้ประโยชน์จริงๆขอบคุณนะหมออุ้ยระวังนะหมออุ้ยหมอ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 เก่งหมอเก่งหมอเก่งหมอเก่งครับจะไม่บุกจะไม่บุกครั้งหน้าอีกแล้วอืมสวยให้หมดยังโอ้ยมีอีกมีเซ็ตอืมอืมอืม first person ก็ได้ first person ก็ได้
อยู่ฝั่งไหนอยู่ฝั่งไหนอะ
อืมอืมโอเค
นี่ไงนี่ไง มาพอดีเลย
ว้ายมาอีกแล้วไอ้กล้องเป็นมึงหัวล้าน <laughs> ทำไมมึงหัวล้านอีหิวข้าวอ่ะกล้องมึงเอาข้าวอ่ะปะ
นี่มา ไม่มี
ฉันจะต้องไปตายฉันต้องไปตาย
โอเค
ฉันจะต้องไปตายอุ้ยสุดยอด
เฮ้ยเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วอุ้ยทางออกนี่ไงทางออกเปิดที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 ก่อนเปิดทีก่อน
คืออะไรอ่ะ แล้วก็ได้รางวัลใหญ่มาอุ้ยเพชรเพชรอุ้ยเพชรเพชรงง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 อ้าวเอฟมาเก็บเก็บสวยหรือ
ถ้าจะเปิดอีกครั้งเอ้า
โอ้ยหิวข้าวเอฟมีข้าวกินไหมเอฟเอฟเอฟมีข้าวมีกินไหมเอฟ <laughs> bandage หมดและกูก็โดนหิ้วใส่ถุงกลับบ้านเย้
ฟังผิดเจ็ดสิบวันแล้วครับทุกคนครับ
อุ้ยเจ็ดสิบวันแล้วอุ้ยมันมันเป็นไปได้จริงๆว่ะเช้าวันที่เจ็ดสิบหกเราได้ไปเก็บของเพิ่มเติมในปราสาทเพชรทำไมเงียบกันเล่นเพลินไปหน่อย
ทำได้ยังไงอะ
ก็แน่นอนนะเจ๋งปะล่ะ
เพราะว่าร้านปันฉันชอบ
<laughs>
ยอมไม่ได้อะ ไม่เคยเกิน ยี่สิบ เลยอะ
นี่เรามาได้ขนาดนี้ดูดิปราสาท
ขอให้เน็ตหลุด <chuckles>
<laughs> เนี่ยกล่องเพชรอะดูดิได้เพชรมาด้วยอะอุ้ยอีกนิดเดียวอีกสิแค่สองคืนก็จะหนึ่งร้อยวันแล้วเก้าเก้าวันแล้วนะจ๊ะ
อื้อฮือ ไม่ไม่ดู
เก้าเก้าวัน เก้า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 วัน
ไม่ดู <chuckles> ไม่อยากดู <chuckles>
นี่นี่พวกดูนี่นะดูพวกดูนี่นะดูนี่นะพี่
รู้แหละมันเจ็บปวด
มันคืออะไรอะ
ใจ ดูนะดูนะดูนะปัง
ฮะ
วู้วิ่งเร็ว
อือฮึ แค่เนี้ย <chuckles>
เดี๋ยวรอกลางวันดินี่มันหิมะตกไง
อ๋อได้
หิมะตกแล้วมันจะทำให้หนีก็หัวโล้น <laughs> น่าเกลียดอะกล้องเจ็ดสิบหกบวกสองเท่ากับเก้าสิบเก้าไม่ใช่ไม่ใช่เจมมันจะมันจะคูณไงมันจะคูณเจ็ดเข้าไปอีกนี่อย่างนี้
เดี๋ยวไปเอากล่อง จะโอเคเดี๋ยวมีโจรบุกเข้ามาอีกรอบนึงนะคืนนี้
ไม่แน่ใจว่าต้องเอาร่างมาใส่ไหมหรือว่าตายแล้วเกิดอ๋อตู้ชุบชีวิต เอาได้ใช้แน่นอนวันนี้แหละ
อ้าวหมอ
<laughs> เราเราเปิดแมป
ไอ้กูโดนกูโดนแขวนกูโดนเออ
ไม่ได้เรื่องเดี๋ยวกูไปช่วยเอง
อื้อฮือ หรือวันนี้นะ
อืม
หรือมันจะเป็นวันนี้ ใช่แน่ ๆ
<laughs> เฮ้ยไม่ใช่หรอกนะไม่มีทางหรอก
กูโดนแขวนไปโดคิโดคีเลย
เฮ้ยไม่แช่ง <laughs> เอาหมอไม่มีแบนเดจเหลือเลยเอาหมีเลยไอ้สัตว์กู
<chuckles>
เอาเหี้ยกูนึกว่าต้นไม้กูนึกว่าต้นไม้เมื่อกี้หมีคือแบบใช่ใช่เมื่อกี้หมีแม่งแบบอย่างเงี้ยเลยอะตอนนี้ของพวกเราเริ่มฟูมากๆแล้วนะคะเรียกได้ว่านอนชิวๆได้แล้วอะชนะแล้วอะตอนเนี้ยยังไงก็ถึงเก้าเก้าคืนแน่นอนอะเจอตลอด
ต้นไม้ <chuckles>
โอ้จะตายจะตายจะอ้าฮะอ้า
เวลา
เอาเอาจริงๆนะมึงสู้
อ้า ไม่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 
นั่น นั่น หรือว่า
ไม่ไม่ใช่วันนี้
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ไม่จริงไม่จริง
ไม่ใช่วันนี้ไม่ใช่วันนี้
<chuckles> วันนี้แหละ <chuckles>
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เออไม่น่าจะถึงแล้วแหละ <laughs> นี่เก็บใส่ถุงแล้วกูรอดแล้วกูรอดแล้วไม่ใช่วันนี้กูยังอยู่นี่ไอ้นี่ไงนี่ไง bandage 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 โอ้ว้าวว้ายังรอดยังรอดเก้าสิบวันแล้วงับผมอุ้ยนั่นคือตื่นมันทำไมมันหน้าแตกวะ
เก้าสิบวันแล้ว
<laughs> ตบหัว
ว่าใช่
แม่งกวนตีนเด็ก <laughs> นั่งนั่งชิวเลยสบายว่ะเล่นกับเด็กซี่เอฟสอนเด็กเล่น <laughs> กูว่าไม่ใช่แล้วเนี่ย
หวัดดีแต่โยม หวัดดี
พระ พระนั่งเก้าอี้แซลมอน
โอ๊ย บวกเจ็ด บวกเจ็ด
เอาละญาติสาธุชนทั้งหลายวันนี้
แม่งตกใจหมด <chuckles>
ไอ้สัส
เอาละมาสวดมนต์รับพรยาถาวาริวหาปุเรติสังกุเสติสังกตา
ไมค์ยังเหมือน <chuckles>
มันสีมันเหมือนจังวะเก้าสิบเจ็ด
อา
<chuckles> อาบัติ
วันแล้ว
เอ๊ะ
กูเศร้าตรงไหนดูไหมกูเศร้าตรงที่ว่าพอเรากูออกเกมปุ๊บทุกอย่างมันจะจบลงเลยแล้วถ้าสมมติกูออกเกมตอนเนี้ยแล้วมันจะรู้สึกยังไงกัน
อืม
ถ้าสมมติกูออกเกมตอนเนี้ย
ปืนเลยวะ
แม่งอะไรวะ
เออเก็บกุ้งไปนี่ให้หน่อย
นี่กุ้งเหรอมันคือปลาไม่ใช่เหรอ
โอ้แต่มันเขียนว่ากุ้งเลยลองดูดิ
จริงเหรอเดี๋ยวขอไปเป็นไทยก่อนนะ
มัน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 เขียนอะไรอะของ
แมคเคเรลกุ้ง <laughs> แมงกุ้งจริงๆด้วยอ๋อถุงยักษ์ขวานแข็งแกร่งไฟฉายทรงพลังปืนไรเฟิลหอกสตูอุ้ยนั่งรอตอนเช้าดีกว่าอีกห้าวิจะเก้าสิบเก้าจะไม่เกินร้อยวันแล้ว
อุ้ย ร้อยวันร้อยวันร้อยวันแล้ว
อุ้ย ว้า
เฮ้ย อ ไปแล้ว
เย้ผ่านครั้งแรก้เอาวิ่งไปหาอุ้ยเข้า
เย
cutscene เข้า cutscene บ้างเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยกวางกวางตายกวางตายกวางตายวิ่งกันไปอุ้ยกวางตาย
โอ้
อุ้ยเอ้า
เอาไปไหน
ฮีเข้าไปในถ้ำเหรอ
โอ้ย เออ
ตามเลย
เฮ้ยว้าวเก้าสิบเก้าวัน
เนื้อเรื่อง ก็คือพรุ่งนี้ดิ
วันที่หนึ่งร้อยโอ้ my gosh ผ่านแล้วเย้
เย
ในที่สุด
้ ทีเนี้ยมึงกล้าออกไหม
เอาวันนี้ก็วันนี้แล้วก่อนละกันนะไว้เจอกันใหม่กล้องน่ากลัวมึงน่าเกลียดมากก็หัวล้านเขาซีนมาไว้ไม่เจอกันใหม่คลิปหน้านะอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดแชร์กันด้วยนะคะไปกันเลยไปละบ๊ายบายเก้าเก้าวันสิ่งแล้วสิ่งต่อไปที่จะทำก็คือ อย่างนี้
ออกสิ
เอาออกเลย <laughs> ล้างเกมทิ้งหมดอุ้ยความพยายามที่ผ่านมาทั้งหมดเป็นชั่วโมงหมด